กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สามสิบสาม เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงยุติธรรม มีหน่วยงานในสังกัดจำนวน เก้าสิบแปด แห่ง ประกอบด้วย สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง แบ่งเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนในส่วนกลาง และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเฉพาะทาง จำนวน สิบ แห่ง และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน ประจำเขตที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ จำนวน สิบเอ็ด แห่ง กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีภารกิจหลัก สาม ประการ คือ ดำเนินงานด้านคดีอาญาของเด็กและเยาวชน ดำเนินงานด้านคดีครอบครัวและกำกับการปกครอง และการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ด้วย หก กระบวนการ ประกอบด้วย การป้องกัน การจำแนก การแก้ไข การบำบัด การฟื้นฟู และการส่งมอบโดยทีมสหวิชาชีพของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน โดยปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระราชบัญญัติการบริหารแก้ไขบำบัดฟื้นฟู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ข้อแนะนำของสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน ข้อแนะนำแห่งกรุงริยาด กฎอันเป็นมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติว่าด้วยการบริหารงานยุติธรรมเกี่ยวกับคดีเด็กและเยาวชน กฎแห่งกรุงปักกิ่ง กฎสหประชาชาติว่าด้วยการคุ้มครองเด็กและเยาวชน ซึ่งถูกลิดรอนเสรีภาพ และข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิง และมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิง หรือข้อกำหนดกรุงเทพ Bangkok Rules โดยการดำเนินงานนั้นจะแบ่งเป็นสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ทำหน้าที่ในการดำเนินการด้านการสืบเสาะ ประมวลข้อเท็จจริงในคดีอาญา คดีครอบครัว และกำกับดูแลรักษาทรัพย์สิน และสิทธิประโยชน์ของผู้เยาว์ ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาล ดำเนินการด้านการควบคุม ดูแล แก้ไขบำบัดฟื้นฟู ป้องกัน พัฒนาพฤตินิสัยและสงเคราะห์เด็กและเยาวชน ระหว่างการสอบสวนหรือการพิจารณาคดี และดำเนินการด้านกิจกรรมชุมชน และประสานความร่วมมือเพื่อการพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชน และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนที่ดำเนินการด้านการควบคุม ดูแล แก้ไขบำบัดฟื้นฟู ป้องกัน พัฒนาพฤตินิสัย และสงเคราะห์เด็กและเยาวชน ที่ศาลมีคำพิพากษา หรือคำสั่งให้เข้ารับการฝึกอบรม รวมถึงการดำเนินการด้านกิจกรรมชุมชน และประสานความร่วมมือเพื่อการพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชน ซึ่งมีศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเฉพาะทาง อาทิ ศูนย์เฉพาะทางด้านการบำบัดยาเสพติด ศูนย์เฉพาะทางด้านจิตเวช ศูนย์เฉพาะทางด้านกีฬา ศูนย์เฉพาะทางการฝึกอาชีพ เป็นต้น โดยดำเนินการตามมาตรฐานองค์การสหประชาชาติทั้งสี่ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง การกินอยู่หลับนอน ด้านที่สอง การศึกษา ด้านที่สาม การจัดสภาพแวดล้อม และด้านที่สี่ การเคลื่อนย้ายเด็กและเยาวชน ซึ่งในกระบวนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู เด็กและเยาวชนที่กระทำผิด กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้มีการพัฒนาวิธีการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ตรงกับสภาพปัญหา และเป็นไปตามหลักสากลมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ ดำเนินการโดยทีมสหวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญ มีการปรับปรุงระบบการสงเคราะห์และการติดตามหลังปล่อยใช้กระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ คือการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญา นำเทคโนโลยีและทรัพยากรที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็ก เยาวชนและองค์กร กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อร่วมแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนบนพื้นฐานของการสร้างโอกาสและการให้โอกาสตามความถนัดและความสนใจของเด็กและเยาวชนโดยมีเครือข่ายที่เป็นลักษณะของเครือข่ายบุคคลที่เรียกว่ากรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนโดยได้รับการแต่งตั้งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องในการดำเนินงานร่วมกันอย่างรอบด้านและครอบคลุมในทุกมิติทั้งด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพ ความร่วมมือทางด้านการศึกษา หน่วยงานในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้ร่วมกับเครือข่าย จัดทำรูปแบบการศึกษารูปแบบใหม่ที่เรียกว่า ศูนย์การเรียน โดยรูปแบบการศึกษาในลักษณะนี้สามารถตอบสนองความต้องการของเด็กและเยาวชนเป็นรายบุคคลได้ นำไปสู่การลดข้อจำกัดและอุดช่องว่างในการหลุดออกจากระบบการศึกษาของเด็กและเยาวชนได้ ความร่วมมือในการประกอบอาชีพ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้พัฒนารูปแบบในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน โดยร่วมกับสถานประกอบการภาคเอกชนที่มีมืออาชีพ ร่วมกันแก้ไขบำบัดฟื้นฟู เรียกว่าสถานฝึกและอบรมเอกชน ให้พวกเขาได้มีโอกาสในการประกอบอาชีพตามความถนัดหรือความสนใจ และมีอนาคตที่ดีในที่สุด
ศูนย์ฝึกเขตสามได้ให้โอกาสผมครับ ที่มาทำงานอยู่ที่นี่ครับ
เป็นช่างพ่นกันสนิมม้าทองคลองหลวงครับ ได้บรรจุเป็นช่างครับ
แล้วก็ต้อนรับลูกค้าตอนเย็นๆผมก็ได้รวบรวมข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ครับ
ทุกวันนี้ดีกว่าครับ เพราะมีงานการทำครับ
อดีตมันไม่สามารถย้อนไปกลับไปแก้ไขได้ครับ แต่ปัจจุบันเราต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดครับ
อะไรที่เลิกได้ก็เลิกเถอะครับ มันไม่ดีหรอกครับ ก็อยากให้มาปรับตัวใหม่ ลองเรียนรู้เรื่องใหม่ๆครับ เพราะว่ามันมีอาชีพที่สุจริตกว่านี้ครับ
ก็อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมพินิจครับที่คอยดูแลผมครับ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาผมครับ ถ้าไม่มีพี่ๆผมคงไม่มีวันนี้ครับ
ขอบคุณพ่อแม่ที่อยู่ข้างในครับ ก็ขอบคุณสังคมที่มอบโอกาสให้ผมครับ ที่ได้ปรับตัวครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ
ทั้งนี้กรมพินิจยังมีงานด้านบริการประชาชน อาทิ การให้บริการเรื่องญาติเยี่ยม ทั้งแบบทางไกล ผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆตามความเหมาะสม และการญาติเยี่ยมใกล้ชิด ที่ญาติสามารถจองเยี่ยมล่วงหน้า ผ่านทางสถานที่ควบคุมในพื้นที่ การให้บริการเกี่ยวกับคลินิกให้คำปรึกษาเด็กและเยาวชน เช่น การให้คำปรึกษาเด็กและครอบครัว การประเมินหรือทดสอบทางจิตวิทยา การบำบัดฟื้นฟู การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมพลังครอบครัว การให้คำแนะนำทางกฎหมาย เป็นต้น และนี่คือภารกิจตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ที่ยึดถือหัวใจสำคัญในการดำเนินงาน คือมุ่งหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีแก่เด็กและเยาวชน ให้ได้รับโอกาสและสิทธิที่ควรจะได้รับ เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับคืนสู่สังคม และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข โดยไม่หวนมากระทำผิดซ้ำ ดังปณิธานที่ว่า พินิจด้วยรัก พิทักษ์ด้วยใจ